ทีนี้มาเรื่องของโควิดนะครับที่ผมเรียนคุณผู้ชมว่าเราจะต้อง ทำความเข้าใจกันเรื่องนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าณขณะนี้นะครับเป็นที่ยอมรับกันนะครับ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับจากคุณหมอโรงพยาบาลทั้งหลายแล้วก็ประชาชนเองก็รับรู้และรู้สึกได้ว่าณขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยของเราเพิ่มขึ้นครับ และตัวเลขของโลกเมื่อวานรายงานเช้าวันนี้เนี่ยรวมกัน226ประเทศกับ2เขตปกครองเนี่ย มีผู้ติดเชื้อ 700,000 กว่าคนนะเกือบ 800,000 นะครับนี่ก็พุ่งไปอีกครั้งหนึ่งถ้าทุกประเทศรายงานหมดผมเชื่อว่าถึงล้านคนทั้งโลกครับแต่ว่ามีบางประเทศที่ไม่รายงานแบงค์ช่องว่างเอาไว้ถ้ารายงานนะครับจะมีคนติดเชื้อเป็นล้านคน อย่างฝรั่งเศสติดเชื้อถึง 200,000 กว่าคนฝรั่งเศสนะคนไทยที่ฝรั่งเศสนะครับบอกมาว่าเขาเลิกสวมหน้ากากนะครับแล้วก็ตั้งแต่เลิกสวมหน้ากากก็ติดกันมากมายมหาศาลและตัวเลขวันนี้มันฟ้องว่าฝรั่งเศส 200,000 กว่าครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ในบ้านเราก็เช่นเดียวกันนะครับที่ ท่านนายแพทย์ โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านก็ออกมายอมรับนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับของเราก็เพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์แล้วก็เชื้อสายพันธุ์ใหม่ BA4 BA.4 BA.5 ครับไอ้ตรงนี้ครับ มันทำให้มีการแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นนะครับและตอนนี้เนี่ยถ้าเราเอาคนที่ติดเชื้อทั้งหมดนะครับมาตรวจดูเนี่ย เท่าที่มีการสุ่มตัวอย่างเนี่ยเชื้อสายพันธุ์ BA.4 กับ BA.5 ระบาดถึง 51% และคาดว่าอีกไม่นานเชื้อสายพันธุ์นี้จะระบาดครอบคลุม นะครับทั้งประเทศของเราแต่ว่าก็ยังเป็นโอมิครอนอยู่นะแต่เป็นโอมิครอนสายพันธุ์ BA.4 กับ .5 นะครับถามว่าแรงกว่า BA.1.2 ที่ระบาดก่อนหน้านี้ไหม นะครับก็ยังบอกไม่ได้เสียทีเดียวเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างที่มีการสุ่มตรวจกันอยู่ในขณะนี้ยังน้อยอยู่แล้วก็ดูในบางประเทศนะครับอย่างสหราชอาณาจักรกับอังกฤษบางประเทศเชื้อตัวนี้แรงแต่บางประเทศมันก็ไม่แรงแต่ว่ามันนิยมลงไปที่ปอดครับคุณผู้ชมครับเราจึงเห็นตัวเลขของผู้ที่ปอดอักเสบแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้นนะครับในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเชื้อตัวนี้ นายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์นะครับผู้อำนวยการกองระบาดวิทยานะครับกรมควบคุมโรคท่านก็บอกว่า พบนะครับการ เจ็บป่วยที่มีอาการหนักเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากผ่อนคลายมาตรการทำให้คนติดเชื้อที่อาการไม่มากมารักษาตัวที่บ้านมากขึ้นและลงทะเบียนผ่านสปสช.1330เนี่ย แบบผู้ป่วยนอกนะครับ 1.9 แสนรายเพิ่มมาเป็น 200,000 นะครับ 7,000 กว่ารายในสัปดาห์นี้แต่ว่าก็ยังเข้าโรงพยาบาลไม่มากนะครับเตียงอะไรต่างๆนี้ยังพอ รองรับได้นะครับแต่ว่าก็มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเพราะงั้นเราเห็นแล้วครับเห็นแนวโน้มในขณะนี้ คุณหมอบางท่านบอกมาให้เราได้ยินกันใช่ไหมครับว่าประมาณกันยายนนี้เราจะพีคอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้เราถ้าเอายอด RT-PCR มาเป็นตัวตั้งเนี่ยผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,300 เฉลี่ยถัวๆก็ 2,000 ต้นนะครับไม่ถึง 2,000 นี่คือ RT-PCR แต่ถ้าไปดู ATK มีสูงมีต่ำนะครับหลายวันก็บางวันก็พันกว่าบางวันก็ 2,000 3,000 ถึง 4,000 รวมยอด ATK เข้ากับ RT-PCR แล้วเนี่ยนะครับประมาณตั้งแต่ 5,000 6,000 ถึงบางวันเนี่ยใกล้หมื่นครับคุณผู้ชมแต่ปัญหาก็คือว่ามันเพียงบางส่วนเท่านั้น มันยังไม่มีการรายงานในตัวเลขตรงนี้ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่เรารับทราบกันว่าคนที่เรารู้จักเพื่อนที่ร่วมงานจะหายกันไปทีละคนทีละคนว่าเขาติดโควิดกันอยู่แม้จะอาการไม่รุนแรงก็ตาม ทีนี้คำถามก็คือว่า ผมเองนี่ถูกถามแล้วก็ตกใจเหมือนกัน เขาบอกว่าณขณะนี้เนี่ยตามที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สปสช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งสปสช.เนี่ยว่าต่อไปนี้ใครที่ติดเชื้อโควิดและเป็นสีเขียว เจอ จ่ายจบ นะครับเจอจ่ายจบเขาก็บอกว่า ถ้าเราตรวจ ATK และพบ2ขีดเราก็ไปรับยาใช่ไหมครับไปรับยาที่โรงพยาบาลแล้วเราก็เอายามากินแล้วเราไปไหนได้เลยใช่หรือเปล่าครับ เพราะว่าเขาบอกเขาอาการไม่มากแต่ขึ้น2ขีดเป็นผู้ป่วยสีเขียวเล็กๆน้อยๆเจอจ่ายจบไปรับยาแล้วก็ไปทำงานได้เลยใช่ไหมครับ ไปเที่ยวไปเดินทางไปไหนไปใช้ชีวิตปกติได้เลยใช่หรือเปล่าครับ ผมได้ยินคำพูดนี้เนี่ยผมตกใจเลยบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องกักตัวจะมากจะน้อยมันต้องกักตัว อันนี้ส่งสัญญาณไปทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะว่าสบคไม่ได้แถลงข่าวทุกวัน ฝากเรื่องนี้ไปเลยนะครับวันที่8กรกฎาคมนี้จะมีการประชุมและแถลงใช่ไหมครับต้องย้ำถึงข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ประเด็นตอนนี้ก็คือว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เนี่ย สำหรับคนที่ สมมุติว่าวันนี้ มีอาการไอเจ็บคอแล้วก็เอา ATK มาตรวจจะน้ำลายหรือแหย่จมูกก็แล้วแต่แล้วมันขึ้น2เข็ม ถามว่า2ขีดถามว่าพอขึ้น2ขีดแล้วทำยังไง ถ้าแต่เดิมเนี่ย นะครับก่อนวันที่4กรกฎาคมถ้าขึ้น2ขีดทำไงครับ เราก็อาจจะขับรถไปโรงพยาบาลเลยคนที่มีสตังก็ไปโรงพยาบาลที่มีประกันชีวิตเอาไว้ นะครับชาวบ้านทั่วไปก็ไปโรงพยาบาลตามอาการหนักเบาคนที่อาการธรรมดาธรรมดาก็หรือไม่มีอาการหรือมีอาการมากแล้วแต่ก็ต้องโทรไปที่1330โทรไป1330สปสช.โทรไปบอกให้รู้ว่าขณะนี้ผมติดแล้วฉันติดแล้วนะครับสปสช.ก็จะรับโทรศัพท์จากเราบันทึกข้อมูลของเรานำเข้าสู่ระบบแล้วก็ไปจับคู่ให้เรา เขาก็ประเมินก่อนนะครับพอจับคู่ให้เราแปลว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลก็แล้วแต่ นะครับ พอเราโทรเข้าไปปั๊บเขาบันทึกข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับเราว่าเราเป็นสิทธิ์อะไรสิทธิ์ประกันสังคมนะครับแจ้งโรงพยาบาลประกันสังคมสิทธิ์บัตรทองแจ้งสิทธิ์บัตรทองของสปสช.นะครับข้าราชการก็เข้าได้ทุกสิทธิ์ นะครับเพราะว่าทุกคนคนไทยทั้งหมดเนี่ยมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลฟรีทั้งหมดในขณะนี้นะครับตามสิทธิของตัวเองนะครับ